สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ยังอยู่กับอยู่ที่มุกดาหารเหมือนเดิมค่ะพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับสะพานนะคะสะพานอ่าไทยลาวหรือว่าจะเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าเขตอะไรนะ อ๋อสะ
ข้ามไปสะหวันนะเขต
เอ่อข้ามไปที่สะหวันนะเขตนะคะสะพานอะไรนะ
มิตรภาพไทยลาว
มิตรภาพไทยลาวนะคะมิตรภาพไทยลาวอ่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงอุ้ยแสงแดดกำลังกระทบ พี่น้องคะฝั่งด้านนั้นจะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นอาจจะเป็นตลาดหรือว่าเป็นถนนคนเดินนะคะของมุกดาหารก็ได้อันนี้อันนี้บ่ทราบแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งค่ะบรรยากาศนะคะ ไปเลย
ค่ะพี่น้องคะ เราก็มาย่างชมเบิ่งบรรยากาศ เขาก็บางแม่ค้าบางคนค่ะ กำลังตั้งร้านก็มีนะคะ กำลังตั้งร้าน บู๊ พู้นน่ะ มีบรรยากาศชิลชิลนะคะ บรรยากาศชิลชิลนั่งเล่นข้างข้างจั่งซี้ มีร้านอาหารนะคะ บ่ว่าจะเป็นร้านเนื้อย่างค่ะพี่น้องคะ ร้านเนื้อย่าง แจ่วฮ้อนจั่งซี้แหม เบิ่งพี่น้อง เนี่ยเนื้อย่างแจ่วฮ้อนนะคะ มีแนวขายหลายหลายพี่น้อง หลายอีหลีนะคะ บ่ว่าจะเป็นยำหรือว่าจะเป็นพวกแบบอาหารถุงจั่งซี้ก็มีนะคะ แต่ส่วนมากที่เห็นเห็นนะคะพี่น้อง ก็จะมีเนื้อย่างกับแจ่วฮ้อนนะคะ จะหลายนะคะ หลายอีหลีนะคะ อู้ย ไกลอยู่เดะค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าร้าน ร้านนี้จะหลายอีหลีค่ะ ร้านค้าเยอะจริงๆ หลายแรงนะคะ ที่นับนับนี่ นับได้นี่บ่แม่นสิเบิดเป็นร้อยร้อยอยู่บ่จัก ร้อยล้านอยู่บ่จัก โอ๊ย เบิ่งพี่น้องแหน่ บรรยากาศ อุ๊ย หม้องนั่งเพิ่นแหม เลิศอีหลีก็ยังว่า บ่ว่าสิเป็น โอ้ พู้นน่ะ วัยรุ่นก็มี ผู้เฒ่าก็มี เด็กน้อยก็มี แม่นเบิดค่ะ มาย่างเลาะนะคะ มาย่างเลาะพาลูกพาหลานมาเลาะพู้นน่ะ โอ๊ย เป็นตามีความสุขคักหลายนะคะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะพี่น้อง อ่า ช่วงที่เราถ่ายนี่อยู่ประมาณห้าหกโมงแลงนะคะพี่น้องคะ สิประมาณนั้น ห้าหกโมงแลงนะคะ พู้นน่ะ อืม ถือว่าเป็น เป็นสถานที่ที่แบบว่ามีคนมาหลายนะคะ มีคนมาหลาย อืม พู้นน่ะ หมอน้อยน้อยนี่ อืม แล่นเล่น เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับ อ่า ผู้บ่าวผู้สาวเนาะค่ะ พากันมาแบบว่า มาชมบรรยากาศนะคะ เมื่อกี้ย่างไปสุดแล้วค่ะพี่น้อง บ่ บ่สุดแหม <laughs> ย่างไปบ่สุดค่ะพี่น้อง ย่างกลับมา ปวดขาหลายนะคะ มันไกลอยู่เดะ ถือว่าไกล อุ๊ย แต่ว่า อุ๊ย เบิ่งแนมไปทางสะพานค่ะพี่น้อง สะพานนะคะ อืม อุ๊ย แนมไปสะพานแบบงามแหม งามอีหลี สะพานสวยมากเลยนะคะ อุ๊ย ไฟ มีไฟประดับพร้อม อืม ย่างไปข้างทางนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศอีกจักรอบค่ะพี่น้องค่ะ
เพิ่งเห็นตรงบันไดอ่ะเฮาเฮาแนวมันบ่อันนี้เด้มันเป็นรูปปลา <laughs> นี่มันเป็นรูปปลา เห็นไหมมันเป็นรูปปลาอุ้ยดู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  นี่มันเป็นรูปปลา อุ้ยดูดูดู มันเป็นรูปปลา อุ้ยดูดู นี่นี่แต่ละตัวนี่ อันนี้ปลาอะไร อุ้ยดู <laughs> อุ้ยดู โอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ มื้อนี้ถือว่าม่วนแรงค่ะ พาเบิ่งบรรยากาศหลายหม้องหลายบ่อนค่ะพี่น้องคะ ฝากกดไลก์กดแชร์ค่ะ จินตนาพาม่วนชวนแซ่บนำก็แล้วกันค่ะ มื้อนี้ไปก่อน กลับอุบลบ้านเรา